ไลฟ์สไตล์ต่างกันมาตั้งแต่เช้า แต่ตัวนี้ค่ะที่เราใช้เหมือนกัน MTI HD Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องทาครีมกันแดดออกนอกบ้านแล้วล่ะสิ
ที่สำคัญนะคะ กล้อง HD ไม่ว่าจะชัดแค่ไหนเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลย หน้าใสกิ๊กไม่ต้องใช้แอปเลย มีถึง สี่ สี
แล้วใช้สีอะไรอ่ะ
ขาวๆแบบเนี้ยนะ เอ็น หนึ่ง อยู่แล้ว นี่ใช้มาตลอดเลยใช่ไหม ไหนลองใช้ให้ดูดิว่าใช้ถูกหรือเปล่า
เอาใช่ดิ
To dawn. We can do it.
เดี๋ยวหยุดเลย เดี๋ยวทำให้ดู
We can make it on and on. From dusk to dawn.
เราสามารถลงเฉพาะจุดได้อีกหนึ่งรอบ เพื่อปกปิดริ้วรอยหรือว่ารอยดำต่างๆใต้ตา เช่นเหมือนคนเนี้ย สงสัยเมื่อคืนนอนดึกมาก ใต้ตานี้ดำมากเลย ลงไปอีกหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ หล่อเป๊ะเลย
แล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคครับก็คือการไฮไลท์ การไฮไลท์ก็คือการที่ทำให้ส่วนที่เราอยากให้เด่นบนหน้าเนี่ยดูสว่างขึ้น
เราก็ต้องเลือกเฉดสีที่สว่างกว่าสีผิวเราหนึ่งเฉด
Just like that.
เรายังต้องทำ shading ด้วยเพื่อเพิ่มมิติแล้วก็สร้างเงาให้กับใบหน้า เราก็จะใช้หนึ่งเฉดที่เข้มกว่าสีหน้าของเรานะคะ
อืม
เราจะเริ่มจากข้างนอกแล้วก็เกลี่ยเข้ามาข้างในให้มันเกิดเงานะคะ
I sweat, I dance.
โอเค สวยละ
พร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปแต่งหน้ากัน
นี่ผู้หญิงต้องแต่งหน้าอีกแล้วเนี่ย เราเนี่ยสบายผู้ชาย เสร็จแล้ว